นะครับก็สวัสดีนะครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมครูพรเทพ พัดเปลี่ยนจากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับจะนำท่านมาทำการนะครับ ตรวจสอบนะครับหลอดไฟท้ายหรือบางท่านอาจจะเรียกว่าไฟหรี่นะครับกับไฟเบรกนะครับ รถในแบบในวันนี้นะครับเป็นรถ YAMAHA N-MAX คันที่น้ำมันเครื่องแห้งนะครับผมเพิ่งผ่าเครื่องหรือว่าโอเวอร์ฮอนเครื่องไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นที่พอใจของเจ้าของรถนะครับแต่ว่ายังมีสัญญาณไฟท้ายหรือไฟหรี่ที่ยังไม่ติดอยู่ นะครับในรถ YAMAHA N-MAX คันนี้นะครับไฟท้ายกับไฟเบรกเนี่ยเขาจะใช้หลอดกันคนละแบบ ไฟท้ายเนี่ยนะครับหรือไฟหรี่เนี่ยจะใช้เป็นหลอดไส้ ส่วนไฟเบรกเนี่ยจะใช้เป็นหลอด LED นะครับ หลายๆท่านที่มีรถจักรยานยนต์รถยนต์หรือรถกระบะขับนะครับ ท่านลองไปสำรวจตรวจสอบดูนะครับว่าสัญญาณไฟท้ายหรือไฟหรี่และไฟเบรกรถของท่านเนี่ยมันติดอยู่ไหมนะครับ โดยเฉพาะถ้าเกิดท่านไหนเนี่ยขับรถออกต่างจังหวัดในเวลากลางคืนเนี่ยนะครับ ถ้าจะสังเกตเห็นว่ารถมอเตอร์ไซค์ตามต่างจังหวัดหรือในกรุงเทพหรือปริมณฑลก็มีครับบางคันไฟหน้าไม่มี บางคันไฟท้ายไม่มีบางคันไฟเบรกไม่มีนะครับ แล้วมันเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุนะครับอุบัติเหตุอาจเกิดขึ้นกับตัวของท่านเองหรือกับผู้ขับขี่ท่านอื่นที่ใช้ถนนร่วมทางมา พอเวลามันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาสาเหตุเนื่องจากว่าผู้ขับขี่ท่านอื่นเนี่ยมองไม่เห็นสัญญาณไฟจากรถของท่าน นะครับ แล้วเมื่อเกิดอุบัติเหตุขึ้นมามีการบาดเจ็บล้มตายเสียชีวิต นะท่านจะมานั่งคิดว่าโถรู้งี้เราเปลี่ยนเองก็ดีแล้วนะครับหลอดไฟท้ายไฟเบรกที่เป็นหลอดไส้นะครับราคาแค่หลัก10 บาท นะครับดูคลิปผมวันนี้แล้วเนี่ยท่านเอาไปตรวจสอบนะครับแล้วก็นำไปใช้งานได้เลยนะครับเครื่องมือก็มีแค่ไม่กี่ชิ้นนะครับ รถในแบบวันนี้ตามที่ผมแจ้งไปนะครับเป็นรถ YAMAHA N-MAX นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ตากล้องผมมาทางด้านหลังนะครับ หลอดนี้นะครับคือหลอดไฟท้ายนะหรือไฟหรี่อันนี้ใช้เป็นหลอดไส้ หลอดไฟท้ายหรือไฟหรี่เนี่ยนะครับเวลาเขาจะติดเนี่ยเขาจะมีอยู่2แบบก็คือต้องสตาร์ทเครื่องแล้วถึงติด นะครับกับบางยี่ห้อบางรุ่นเนี่ยแค่เปิดสวิตช์กุญแจหลอดนี้ก็ติดนะครับส่วนข้างบนเนี่ยเป็นไฟเบรกนะเดี๋ยวผมจะทำให้ท่านดูนะครับ ผมเปิดสวิตช์กุญแจ ไฟเบรกโทษนะครับไฟท้ายหรือไฟหรี่ไม่ติด นะครับผมติดเครื่อง เห็นไหมไอ้หลอดนี้ก็ไม่ติดแสดงว่าหลอดเนี่ยไฟท้ายหรือไฟหรี่เนี่ยมีปัญหา ส่วนที่ติดคือหลอดนี้นะครับผมบีบเบรกหน้าติด ผมบีบเบรกหลังติด เพราะฉะนั้นคลิปนี้หลอดที่ขาดเนี่ยฮะหลอดที่มีปัญหาคือหลอดนี้ นะครับ สำคัญนะครับเวลาท่านขับรถกลางคืนนะครับผู้ที่ขับขี่ตามหลังท่านมาเนี่ยเขาไม่เห็นสัญญาณไฟท้ายจากรถของท่าน แล้วเราจะถอดมาตรวจสอบหรือเปลี่ยนอย่างไรในรถคันนี้ บิดสวิตช์แจไปทางซ้ายเปิดเบาะ เสร็จแล้วนะครับจะมีน็อตยึดบาร์จับท้ายนะเป็นเบอร์12อยู่4ตัว นะครับท่านก็ใช้เครื่องมือนะครับถอดน็อตยึดบาร์จับท้าย นะเครื่องมือท่านจะใช้เป็นเครื่องมือแบบไหนเป็นตัวทีเป็นบล็อกเป็นประแจอะไรก็แล้วแต่นะครับ นะฮะน็อตเสร็จแล้วเอาบาร์จับท้ายหรือบาร์จับหลังออกนะครับ นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจะมีสกรูนะครับ4แฉกเกลียวปล่อยอยู่2ข้างใช้ไขควงแฉกถอด ครับ เอาฝาครอบออกนะครับ นะฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนื่องจากข้อมือผมเล็กนะครับผมจะใช้มือผมเนี่ยล้วงไปปลดขั้วหลอดไฟเลยนะครับ เดี๋ยวนะครับผมก็จะได้หลอดไฟออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนี่หลอดไฟ อันนี้เป็นหลอดใสหัวโตมีไส้เดียวนะครับ จริงๆแล้วการจับหลอดไฟเนี่ยเขาจะไม่ให้เอามือไปจับสัมผัสโดยตรงนะครับแต่เนื่องจากว่าหลอดเนี่ยมันคงเสียแล้วผมขออนุญาตเอานิ้วจับไปแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้เมื่อเราเอาหลอดออกมาแล้วนะครับหลอดเนี่ย มีมูลค่านะครับ ไม่น่าจะเกินแค่10 บาท พูดถึงในกรณีเป็นหลอดโนเนมทั่วๆไปนะครับ แต่ถ้าเป็นหลอดมียี่ห้อหน่อยก็ไม่น่าจะเกิน20 บาท ทีนี้มันเสียหรือไม่เสียจริงเดี๋ยวผมจะพาท่านไปทำการตรวจสอบพี่ปุ้ยเดินไปที่มิเตอร์เลยครับ อยู่ตรงนี้ครับมันย้อนแสง นะครับ ในกรณีที่ท่านมีมัลติมิเตอร์นะครับ มิเตอร์ตัวนี้เป็นของเทียมนะครับไม่มีตำแหน่ง off เพราะฉะนั้นหลังจากเลิกใช้งานมันอยู่ที่ตำแหน่ง AC 1000 ถ้าท่านมีมัลติมิเตอร์แบบนี้นะครับแล้วมัลติมิเตอร์ของท่านเนี่ยมีตำแหน่งนี้อยู่คือ buzzer หรือ buzzer นะครับ ให้ท่านปรับมิเตอร์ตัวเนี้ยไปที่ตำแหน่ง buzzer หรือ buzzer แล้วแต่คุณจะออกเสียงนะครับ เสร็จแล้วนำปลายสายวัด2เส้นเนี่ยแดงกับดำมาแตะ นะท่านจะได้ยินเสียงนะครับท่านจะได้ยินเสียง ดังแสดงว่ามิเตอร์ท่านยังใช้งานได้อยู่ วิธีการเช็คนะครับ นะ ท่านก็นำสายลบนะมัลติมิเตอร์แตะเข้าไปที่ขั้วหนึ่งของหลอด นะครับ แล้วก็สายสีแดงแตะเข้าไปที่อีกขั้วหนึ่งของหลอด เห็นไหมฮะเงียบ นะ อันนี้ผมไปโดนอีกอันหนึ่งนะครับนี่นะฮะ นี่นะครับเงียบนะครับไส้หลอดอันนี้ขาด ทีนี้ผมให้ดูหลอดใหม่ที่ผมเตรียมไว้เปลี่ยนนะครับนี่นะฮะหลอดนี้นะครับเช็คเหมือนกันครับ เห็นไหมฮะ หลอดนี้ดังนะครับ นี่หลอดใหม่นะครับไส้หลอดยังไม่ขาด อันเนี้ยเขาเรียกว่าหลอดแบบไส้เดียว นะครับ เป็นรุ่นใหม่จะใช้หลอดแบบนี้แต่นี่คือหลอดรุ่นเก่านะ เป็นหลอดหัวโตมีไส้เดียวเหมือนกันเห็นไหมฮะ จะมีตูดตรงตูดจะมีตุ่มอยู่หนึ่งตุ่ม อันนี้ก็คือขั้วกาว เวลาเราจะเช็คหลอดนะครับให้เราทำความสะอาดตรงนี้ก่อนนะครับนะเอาใบมีดเอาอะไรก็ได้ขูดขูดขี้สนิมขี้กากขี้เกลือออกไป นะใบมีดขูดตรงตูดมันนะครับ เสร็จแล้วเช็คเหมือนเดิมครับ สายสีดำแตะที่กาวหลอดนี่นะครับที่กาวหลอด สายสีแดงแตะไปที่ตูด นะ ถ้ามิเตอร์ร้องแสดงว่าไส้หลอดในเนี้ยไม่ขาดหลอดนี้ยังใช้งานได้แต่ถ้าเกิดหลอดท่านไม่ขาดแต่ไฟเบรกไฟท้ายท่านไม่ติดอันนั้นท่านต้องไปดูต่อ ทีนี้ในกรณีที่เป็นหลอดสองไส้ นะครับหลอดนี้คือหลอดที่ยังดีอยู่นะครับมีเครื่องหมายถูก2ตัวนะครับดีทั้งสองไส้วิธีการเช็คเหมือนเดิมครับสีดำแตะไปที่กาวหลอด สีแดงแตะไปที่ตูดแรก ดัง ไส้นี้ไม่ขาด ย้ายไปอีกอันหนึ่ง ดัง เพราะฉะนั้นหลอดนี้ไฟท้ายไฟเบรกดีทั้งสองไส้ยังไม่ขาด หลอดนี้เครื่องหมายลบ2อันเลย2ตัวขาดทั้ง2ไส้ วิธีการเช็คสายสีดำแตะกาว สีแดงแตะที่ตูดนี้ เงียบไส้นี้ขาด แตะไปที่ตูดนี้เงียบไส้นี้ขาด เปลี่ยนครับ นะฮะต่อให้เป็นสแตนเล่ด้วยนะครับหลอดนี้ท่านไปซื้อที่ร้านขายอะไหล่มอเตอร์ไซค์ก็ไม่เกิน30 บาท นะครับท่านคิดเอาเองนะครับหลอดไฟ30 บาทกับชีวิตของท่าน กับความเดือดร้อนของคนที่ใช้รถใช้ถนนร่วมกับท่าน ส่วนหลอดนี้ มีทั้งถูกมีทั้งลบ ดีหนึ่งไส้เสียหนึ่งไส้วิธีเช็คก็เหมือนเดิมครับสายสีดำแตะไปที่กาว สายสีแดงแตะไปที่ตูด เงียบ โทษนะฮะอันเนี้ยดีนะครับไส้นี้ติด ไส้นี้ไม่ติด ติด ไม่ติดก็คือ ใช้ได้หนึ่งไส้ขาดหนึ่งไส้ นะครับ ถ้าในกรณีที่มิเตอร์ของท่านนะครับไม่มีตำแหน่ง boost นะไม่มีตำแหน่ง boost ให้ท่านปรับมิเตอร์ไปที่คูณ1อันนี้ไม่ใช่ x นะครับคูณนะครับท่านปรับไปที่คูณ1นะครับวิธีการเช็คหลังจากปรับไปคูณ1นะครับท่านลองเอาปลายสายมิเตอร์มาแตะกัน เข็มมิเตอร์ท่านต้องขึ้น นะครับของผมตัวเนี้ยนอกจากเข็มมิเตอร์ขึ้นแล้วเนี่ยยังมีไฟติดให้ด้วยนะครับถ้าเข็มมิเตอร์ขึ้นหลอดไฟติดเนี่ยแสดงว่าไส้หลอดไม่ขาด นะครับเดี๋ยวผมจะเช็คจากหลอดเดิมอันนี้นะครับ นะ แตะกาว นะครับแตะกาว แตะที่ตูดนี้เห็นไหมครับเข็มมิเตอร์ขึ้น นะเข็มมิเตอร์ขึ้น หลอดไฟติดพอไปแตะอันนี้เข็มมิเตอร์ไม่ขึ้นหลอดไฟไม่ติด ก็คือหลอดเนี้ย นะครับไส้หลอดมันขาด1แล้วมันยังใช้ได้1อันนี้คือพูดถึงในกรณีที่ท่านมีมัลติมิเตอร์ แต่ถ้าเกิดที่บ้านของท่านเนี่ยไม่มีมัลติมิเตอร์ นะครับให้ท่านหาสายไฟมา2เส้น นะครับแล้วใช้ประโยชน์จากแบตเตอรี่ที่ท่านมีอยู่ วิธีการก็คือท่านเอาสายไฟ2เส้น นะต่อเข้ากับขั้วลบแบตต่อเข้ากับขั้วบวกแบต เหมือนที่ผมทำให้นี่นะครับสายไฟของท่านจะสั้นจะยาวแค่ไหนก็แล้วแต่ หลังจากนั้นนะครับให้ท่านนำสายลบ นะครับให้ท่านนำสายลบ นี่นะฮะสายลบแตะเข้าไปที่กาวหลอด แล้วให้ท่านนำสายบวกนะครับแตะเข้าไปที่ตูดหลอดถ้าหลอดไม่ขาดหลอดนี้จะต้องติดสว่างดูนะครับ เห็นไหมฮะ ใช้ในกรณีที่ท่านไม่มีมัลติมิเตอร์นะครับและท่านอยากจะเช็คก่อนที่ท่านจะเสียตังค์ว่ามันเสียจริงหรือเปล่า นะฮะ อันนี้หลอดไส้เดียวนะครับหลอดนี้ไม่ขาด อันนี้หลอดสองไส้นะครับนะดีทั้งสองไส้ นะครับเหมือนเดิมครับสายลบแตะกาวสายบวกแตะไปทีละตุ่มนะครับทีละจุดติด ติดแล้วท่านจะสังเกตเห็นว่าไอ้สองตุ่มที่แตะเนี่ยนะครับความสว่างจะไม่เท่ากัน เพราะว่าหลอดไฟท้ายกับหลอดไฟเบรกต้องการแสงสว่างไม่เท่ากันนะครับ หลอดไฟท้ายจะสว่างน้อยกว่าเพราะว่าวัตต์มันน้อยกว่า ส่วนหลอดไฟเบรกเนี่ยนะครับจะสว่างมากกว่าเพราะว่าวัตต์มันมากกว่าหรือมันสูงกว่า ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้คือไฟท้ายหรือไฟหรี่จะสว่างอยู่แค่นี้ ส่วนอันนี้คือไฟเบรกเห็นไหมจะสว่างกว่า ดีทั้งสองไส้ อันนี้ขาดทั้งสองไส้ แตะกาวแตะที่ตูด ไม่ติด แตะที่ตูดไม่ติด นะครับ และอันนี้ครับ ดีหนึ่งไส้ขาดหนึ่งไส้ แตะกาวแตะที่ตูดติด แตะที่ตูดไม่ติด นะครับ ใช้ในกรณีที่ท่านไม่มีมัลติมิเตอร์ นะครับ ย้ำนะครับหลอดไฟพวกนี้ต่อให้เป็นสแตนเล่เป็นโคอิโตะหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ราคาหลอดหนึ่งไม่เกิน30 บาท แลกกับชีวิตของท่านและความปลอดภัยของผู้ใช้รถใช้ถนนท่านอื่นนะครับ นะท่านเปลี่ยนนะครับนะท่านจะได้ไม่เป็นอันตรายนะครับคนอื่นก็จะได้มองเห็นท่านด้วย ทีนี้มาที่หลอดของ YAMAHA N-MAX นี่นะครับจะใช้เป็นหลอดหัวโตไส้เดียวแบบนี้นะครับ อันนี้คือหลอดที่ถอดมาจากรถขาดนะครับแล้วก็ดำด้วยเดี๋ยวเราจะเอาหลอดใหม่ไปใส่กันนะครับแล้วดูว่าติดไหมตามไปครับ นะครับอันนี้คือหลอดใหม่นะครับเขาบอกว่าให้หลีกเลี่ยงการเอานิ้วนะครับเพราะนิ้วเราเนี่ยจะมีคราบไขมันอยู่ไปจับที่ตัวหลอดนะครับ ผมจะใช้ผ้านี้จับหลอดไว้อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วผมก็จะเอาหลอดเนี่ยนะครับสวมเข้าไปหรือเสียบเข้าไปกับขั้วหลอด นะ แต่ถ้าเกิดว่าท่านบอกว่า ท่านเผลอเอามือไปจับแล้วไม่เป็นไรนะครับท่านก็ใช้กระดาษทิชชู่แห้งๆนุ่มๆหรือผ้าแห้งๆนุ่มๆนะครับเช็ดที่หลอดแบบนี้นะครับอย่าให้มีคราบไขมันอยู่นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วผมจะลองเปิดสวิตช์กุญแจดู เห็นไหมครับ YAMAHA N-MAX ตัวนี้นะครับเมื่อเปิดสวิตช์กุญแจนะครับไอหลอดไฟท้ายหรือหลอดไฟหรี่เนี่ยเขาจะต้องติดเองแบบนี้เลย เพราะฉะนั้น เมื่อหลอดไฟท้ายหรือหลอดไฟหรี่ของท่านติดแบบนี้ เวลาท่านขับรถไปในยามค่ำคืนนะครับคนที่เขาขับตามหลังท่านมาเนี่ยเขาก็จะสังเกตเห็นว่าข้างหน้าเนี่ย มีรถมอเตอร์ไซค์วิ่งอยู่ ลองคิดดูนะครับหลอดไฟหลอดนี้ราคาแค่หลัก10 บาท20 บาท กับชีวิตของท่านที่เหลืออยู่นะครับท่านทำเงินได้อีกมากมายมหาศาลนะครับ นะท่านอยากจะเสี่ยงต่อการบาดเจ็บเป็นคนพิการหรือเสียชีวิตกับแค่หลอดไฟแค่นี้หลอดเดียวนะครับ ท่านลองพิจารณาดู นะครับ ทีนี้หลังจากเราเสียบหลอดไฟตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับว่า หลอดของเดิมขาดหลอดนี้ใช้ได้จริงเราก็จะนำ ขั้วนะครับเข้าไปใส่ นะครับพอเราใส่ขั้วเสร็จเรียบร้อยเราทดสอบอีกทีนึงแล้วเราก็ประกอบฝาปิดแล้วก็ประกอบบาร์จับหลังนะครับก็จะมีอยู่ประมาณนี้ นะฮะ ขึ้นมาเลยครับ เพราะฉะนั้นผมก็หวังว่านะครับคลิปสั้นๆอันนี้นะครับคงจะมีประโยชน์ต่อผู้ที่รับชม แล้วการรับชมเนี่ยนะครับจะเกิดประโยชน์มากเลยเมื่อท่านได้นำไปตรวจสอบรถของท่าน แล้วเมื่อมันมีข้อบกพร่องเกิดขึ้นท่านได้ทำการแก้ไข ให้รถของท่านเนี่ยนะครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ เพราะว่าเมื่อรถของท่านสมบูรณ์ความปลอดภัยในการขับขี่ก็จะเกิดขึ้นกับตัวของท่านเอง และตัวของผมที่ขับรถร่วมท้องถนนกับท่าน เพราะฉะนั้นก่อนจบคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณที่ท่านติดตามรับชมคลิปนี้จนจบนะครับก็สวัสดีครับและติดตามคลิปอื่นต่อไปขอบคุณครับ